I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่บอสกดไลค์เจอร์เก้นคล็อปรับชื่นมื่นกับฟอร์มเกต้าในช่วงนี้ เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ลิเวอร์พูลยอมรับตามตรงนะครับว่าในเวลานี้เขาชื่นมื่นกับฟอร์มการเล่นของนาบีเกต้ากองกลางทีมชาติกินีที่ทำผลงานได้ดีนับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกกลับมารีสตาร์ทกันอีกครั้งเกต้าโชคร้ายนะครับกับอาการบาดเจ็บเล่นงานในช่วง2ฤดูกาลแรกที่ย้ายมาอยู่กับทีมจนทำให้ฟอร์มการเล่นไม่ต่อเนื่องและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักอย่างไรก็ตามหลังจากพรีเมียร์ลีกกลับมาเตะกันอีกครั้งเพราะหยุดไปนานร่วมกว่า3เดือนเกต้าก็สลัดอาการบาดเจ็บทิ้งไปนะครับและกลับมาจนเหมือนเป็นคนละคนเป็นเกต้าคนเดิมสมัยอยู่กับอาบาลิซิกแล้วโดยใน2เกมหลังสุดนะครับเกต้าได้ลงเล่นเป็นตัวจริงและทำไปถึง2แอสซิสต์ช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะติดต่อกันได้อีกด้วยแน่นอนว่าอาการบาดเจ็บไม่เคยช่วยอะไรเลยและมันส่งผลต่อจังหวะการเล่นของเขาแต่ผู้คนลืมเลือนไปแล้วว่าเขาเองเคยเริ่มต้นได้ดีจริงๆครับเจอร์เก้นคล็อปบอกตอนนี้ก็ปรับตัวเข้าสู่ทีมได้เรียบร้อยแล้วรู้จักทุกคนที่นี่และนั่นก็ทำให้สร้างให้เกิดความแตกต่างขึ้นได้อย่างชัดเจนใน2ปีหลังพวกเราไม่ได้แพ้มากเท่าไหร่และต่อให้นักเตะฟิตมันก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะสอดแทรก และในตอนนี้มันก็แตกต่างโดยสิ้นเชิงเขาอยู่ในช่วงเวลาที่ดีจริงๆฟิตด้วยและปรับตัวได้ด้วยดังนั้นฟุตบอลมันดีมากๆคือความเป็นไปได้ที่คุณจะมีทักษะแบบนาบีเกตา pressing สูง pressing แล้วสวนกลับเขาคุ้นเคยสิ่งเหล่านี้จากอาบาเลซิกมาแล้วมันไม่ต้องให้เราปรับอะไรกับเขาเลยคุณไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงที่สุดของคุณมันก็เป็นเรื่องที่คุณต้องต่อสู้กับตัวเองเพราะว่าการบาดเจ็บทำให้เขาไม่ได้อยู่ในจังหวะของตัวเองตอนนี้เขากลับมาอยู่ในจังหวะของตัวเองแล้วและตอนนี้พวกเราต้องแน่ใจนะครับว่าเขาสามารถรักษาสิ่งนั้นเอาไว้อย่างน้อยจนจบฤดูกาลจากนั้นเราก็จะได้พักอีกและเราก็ค่อยมาสารงานกันต่อ ลิเวอร์พูลหวนกลับไปให้ความสนใจเวสตันแมคเคนนี่อีกครั้งและพร้อมดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงหน้าร้อนนี้ สโมสรลิเวอร์พูลกับทีมแชมป์พรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะหวนกลับไปไล่ล่าตัวทับทามเวสตันแมคเคนนี่ยอดกองกลางพรสวรรค์สูงของสโมสรโชเก้04ทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันหลังจากที่เคยทับทามมาแล้วครั้งหนึ่งในช่วงหน้าร้อนปีก่อน โดยทางเดอะมิเรอร์นะครับตีข่าวว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าอย่างจริงจังที่จะคว้าตัวเวสตันแมคเคนนี่กองกลางตัวคอนโคบอลนะครับทีมชาติสหรัฐอเมริกาในวัยเพียงแค่ 21 ปีเท่านั้นมาร่วมทีมในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงหน้าร้อนนี้ให้ได้โดยคาดการณ์ว่านักเตะน่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 22 ล้านปอนด์ โดยทางด้าน CBS Sport นะครับซึ่งเป็นสื่อทางต้นทางของข่าวรายนี้ก็รายงานมาว่าแมคเคนนี่มีแนวโน้มสูงที่จะออกจากโชเก้04ในช่วงซัมเมอร์นี้และลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในหลายๆสโมสรในศึกพรีเมียร์อังกฤษที่ติดต่อเข้ามาหาเจ้าตัวเพื่อขอซื้อนักเตะรายนี้หรือแม้แต่ทีมในศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาก็มีติดต่อเข้ามาเช่นเดียวกันโดยทีมในพรีเมียร์ลีกก็กำลังให้ความสนใจเวสตันแมคเคนนี่ได้แก่นะฮะเอเวอร์ตันนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวูฟแฮมตันและลิเวอร์พูล โดยเป็นที่เชื่อกันนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหากองกลางรายใหม่ในช่วงฤดูร้อนนี้โดยมีติอาโก อาคันโตราของบาเยิร์นมิวนิกก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นตัวเต็งว่าจะได้ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและในรายของแมคเคนนี่นะครับก็อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของทางเจอร์เก้นคล็อปและเจอร์เก้นคล็อปเองก็เคยส่งแมวมองไปดูฟอร์มแมคเคนนี่มาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อปี 2019 และตอนนี้ลิเวอร์พูลก็พร้อมทุ่มเงินประมาณ 25 ล้านยูโรหรือ 22 ล้านปอนด์ให้กับทางด้านชาลเก้ 04 เพื่อพิจารณานะฮะ เกลนจอห์นสันเชื่อติอาโก้จะช่วยเสริมศักยภาพให้กับหงส์แดง เกลนจอห์นสันนะครับอดีตแบ็คขวาของลิเวอร์พูลมั่นใจว่าติอาโก้ อาคันโตราจะเข้ามาช่วยยกศักยภาพในเกมรุกของทีมได้อย่างแน่นอนหงส์แดงลิเวอร์พูลครับมีข่าวพัวพันอย่างหนักกับมิดฟิลด์ของบาเยิร์นมิวนิกถึงขนาดบางสื่อบางแหล่งข่าวเลยนะครับว่านักเตะจะย้ายมาร่วมทีมกับแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนซึ่งทางจอห์นสันก็เห็นด้วยว่าการมาของติอาโก้ อาคันโตราจะช่วยให้เกมรุกของต้นสังกัดเก่ามีทีเด็ดเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อคุณเจอกับคู่แข่งบางทีมถ้าคุณได้รับบทบาทให้เป็นตัวฟรีอย่างหมายเลข10และปล่อยให้ฟาบิโยกับแฮนเดอร์สันคอยคุมหน้าแผงหลังผมมองว่าจะได้เห็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเพราะก็คือนักเตะที่มหัศจรรย์และสามารถเปิดช่องเกมรับคู่ต่อสู้ได้อย่างสุดยอดจอห์นสันกล่าวถ้าแนวรับต้องกังวลกับซาดิโอ มาเน่ โมเมด ซาลาห์และโรเบโต ฟิมิโนนั่นจะทำให้ติอาโก อาคันโตรามีพื้นที่สำหรับครองเกมและเล่นงานคู่แข่งได้สำหรับติอาโก อาคันโตรานะครับเหลือสัญญากับทีมบาเยิร์นมิวนิกจนถึงปี 2021 เท่านั้นเองหากไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเสือใต้ก็พร้อมที่จะขายออกจากทีมในทันทีนะฮะเพราะกลัวเสียไปแบบฟรีๆ เจอร์เก้นคล็อปเชิดชูเฮนโดต้นแบบกัปตันทีมลิเวอร์พูลในอนาคต กุนซือหงส์แดงนะครับได้กล่าวยกย่องกัปตันเฮนโดว่าเป็นต้นแบบผู้นำในถิ่นแอนฟิลด์ยุคใหม่หลังเอาชนะเสียงวิจารณ์ด้วยผลงานในสนาม สำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับต้องปิดฉากการลงสนามในฤดูกาลนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังได้รับบาดเจ็บหนักบริเวณหัวเข่าในเกมที่เอาชนะไบรตัน 3-1 เมื่อกลางสัปดาห์ แต่อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปยืนยันนะครับว่ากัปตันเฮนโดเป็นคนที่ได้สิทธิ์ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแน่นอนเราจะทำทุกอย่างเท่าที่เป็นไปได้เพื่อให้ถูกต้องผมไม่รู้หรอกว่ากฎว่ายังไงกันบ้างผมไม่รู้ด้วยว่าคุณจะชูถ้วยแชมป์ได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรืออะไรทำนองนั้นแต่ถ้ามันไม่ใช่กฎเฮนโดจะอยู่ที่นั่นด้วยเขาจะสวมชุดแข่งเหมือนกับเพื่อนๆร่วมทีมและทุกอย่างน่าจะเรียบร้อย เขาคือกัปตันคนเดียวที่ผมมีที่นี่ลิเวอร์พูลและผมก็รู้ใจของผมดีในการตัดสินใจเลือกกัปตันทีมเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะเข้ามาซึ่งมันก็เหมือนกับทุกอย่างในชีวิตที่คุณต้องเติบโตในบทบาทใหม่มันถือเป็นงานที่ยากมากเมื่อคุณต้องรับหน้าที่ต่อจากสตีเวน เจอราร์ดไม่ว่าคนคนนั้นจะทำอะไรมันจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากแน่ เฮนโดเติบโตในบทบาทนี้และเขาจะเป็นต้นแบบสำหรับนักเตะรุ่นต่อไปของลิเวอร์พูลนั่นเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเขาเติบโตอย่างชาญฉลาดและเป็นกัปตันทีมที่มีความเหมาะสมฉะนั้นคือสิ่งที่ควรจะเป็นและเมื่อคุณอยู่ภายใต้ความกดดันจากภายนอกเพราะความกดดันที่ถาโถมเข้ามามันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่แต่เขาก็ทำมันได้สำเร็จและประสบความสำเร็จในอาชีพเมื่อเขามองย้อนกลับไปเขาจะพบกับหลายเหตุผลมากที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกภาคภูมิใจเจอร์เก้นคล็อปกล่าวทิ้งท้าย ลอร์ดสันวิเคราะห์ก่อนเกมลิเวอร์พูลเบิร์นลีย์พร้อมฟันธงผลการแข่งขัน มาร์ค ลอร์ดสันนะครับกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาวิเคราะห์เจาะลึกก่อนเกมทิศทางลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์ในเกมลีกนัดที่ 35 ประจำซีซั่น 2019 ถึง 2020 มาร์ค ลอร์ดสันนะครับกูรูลูกหนังชื่อดังออกมาวิเคราะห์เจาะลึกก่อนเกมทิศทางหงส์แดงลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ The Clash Red เบิร์นลีย์ในเกมลีกนัดที่ 35 ประจำฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ในค่ำคืนนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือ 3 ทุ่มตรง ผ่านทาง BBC Sport สื่อชื่อดัง สำหรับทางเจ้าบ้านหงแดงนะครับคว้าแชมป์ไปตั้งแต่นัดที่ 31 ของฤดูกาลแล้ว และปัจจุบันลงเล่นไป 34 นัดมี 92 คะแนน ซึ่งนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะเจ้านกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนขณะที่ทีมเยือนเดอะคลาสเรด เบิร์นสลีย์อยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนนด้วยการมี 49 คะแนนจากการลงสนาม 34 นัดเท่ากัน และนัดล่าสุดก็บุกเชือดขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 ล่าสุดมาร์ค ลอร์สันออกมากล่าวว่าด้วยชัยชนะ 3 ครั้งและเสมอ 1 ครั้งจาก 4 นัดที่ผ่านมาของทีมเยือน พวกเขากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ผมก็เห็นว่าผลงานที่ยอดเยี่ยมนี้มันจะไปสิ้นสุดในการไปเยือนที่แอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลและอาจจะพบกับความยากลำบากบ้างในจังหวะการเจาะหรือทลายล้างในแผงเกมรับของทีมเยือน แต่ผมคิดว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการเก็บชัยชนะในเกมนี้ สกอร์น่าจะอยู่ที่ 2-0 นะจ๊ะ กาลเกอร์ชี้ชัดมาเน่มีส่วนเร่งความสำเร็จให้ทีมมากกว่า 2 สตาร์ดัง จะมีกาลเกอร์นะครับคุณลุงหนังชื่อดังออกมาชี้ชัดว่าซาดิโอมาเน่คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่แท้จริงให้กับทีมในการพุ่งชนความสำเร็จมากกว่า 2 สตาร์ดังเพื่อนร่วมทีม จะมีกาลเกอร์กูรูลูกหนังชื่อดังออกมาชี้ชัดว่าซาดิโอมาเน่ปีกชาวเซเนกัลคือตัวเร่งปฏิกิริยาที่แท้จริงให้กับทีมในการพุ่งชนความสำเร็จคว้าแชมป์มากมายในช่วงหลังมานี้นะครับซึ่งมากกว่า 2 สตาร์ดังร่วมทีมอย่างอลิสันเบเกอร์นายทวารผู้รักษาประตูชาวบราซิลและเวอร์จิล ฟานไดส์ปราการหลังชาวเนเธอร์แลนด์ผ่านทาง Sky Sport ล่าสุดเจมี่ กาลเกอร์ก็ออกมากล่าวว่าเขาซาดิโอมาเน่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยากับความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลใช่จริงอยู่ที่เรามีเวอร์จิล ฟานไดส์ที่เข้ามายกระดับแผงหลังและอลิสันเบเกอร์ที่เข้ามาอุดช่องโหว่กับตำแหน่งผู้รักษาประตูแต่ซาดิโอมาเน่ก็เป็นชื่อแรกเลยที่ผมคิดว่าเขามีส่วนสำคัญในการนำสโมสรประสบความสำเร็จ สำหรับซาดิโอมาเน่ในวัย 28 ปีย้ายจากนักบุญแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี 2016 ด้วยค่าตัว 34 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,342 ล้านบาททำประตูให้กับยอดทีมถิ่นแอนฟิลด์แล้ว 16 ประตูในฤดูกาลนี้นะครับพร้อมกับแอสซิสต์ไปอีก 7 ลูกจากการลงสนาม 31 นัดในเกมลีกและ 79 ประตูจากการลงสนามรวมทุกรายการ 166 นัด ซึ่งเขาก็มีส่วนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ที่ผ่านมารวมถึงแชมป์ที่รอคอยมานานกว่า 30 ปีอย่างแชมป์พรีเมียร์อังกฤษในฤดูกาลนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ